สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับ ช่องอีสานเขียวเฮา ยามปลาไหลก็แล้วครับผม วันนี้เฮาก็ ตุ่มสิบสามหลังบังลันซีก็ครับ หมายเฮา นี่ครับผมวันนี้มาน้ำหวยครับผม มาแปลกๆจังหน่อยมื้อนี้ ไปทั้งพี่เครื่องหนึง ไปทั้งนี้เครื่องหนึงครับผม นี่บังลันเฮาอยู่นี่หลังหนึง แล้วก็ นี่หลังหนึ่งครับผม ไป รุ่นกันบ้างครับเหยื่อเฮา สืบเนื่องจากเมื่อวานครับบักหอยเก่ามันเหลือแหละ บักหอยเน่า กับไข่เน่าเก่าครับ ไข่อ่างหังเนาะไผบ่รู้จัก ไปบักหอยสดก็ทุบใส่แต่บ่หลายครับส่วนมากจะเป็นเน่าทั้งหมดเนาะ อย่าบังลันเนาะเบิ่ง จุดบังไฟกันครับสองบังเปิดงาน ใส่ดีหลายมันบ่เขาเอาวางไว้ซื่อๆล่ะบางลัน เอาเด้สู่เขาบ่ จวก โอ้ เงียบปิด ประมาณแต่หัวม่วนแต่เนาะบาด ไป เอาเบิ่งบักนี่ครับผม บ่มีปลาไหลแน่บ่ ว่าจังได โอ้หนักยังวะ บักนี่หนักครับผม โอ้ โอ้ มีแท้ครับ บักนี่ได้ละ โอ้ ใหญ่ครับผมใหญ่ใหญ่ใหญ่ หนักตึงๆเลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเทครับเดี๋ยวไปหาตุ่มเทใส่ก่อน อันนี้ก็เฮ็ดมาพอดีพอดีเลย เอาไปครับผมหมานแล้ว สองหลังได้แต้มหนึ่งแล้วครับผม ไป ตุ่มหลังแรกแหกหมานครับ ฝับ สูตรเด็ดสูตรเด็ด โอ้ สูตรเด็ดพะนะ บ่หมานครับผม ไป ตุ่มหลังที่สองครับ ตุ่มไม่ทำแม่นี่ แกะกล้องเมื่อวานเลยครับผม จึงจึงจึงเอามีหนักครับผม โอ้ มาแล้ว มีหนักครับผม สองครับ โอ้ งานรุ่นใหม่เขาบ่ธรรมดาเอาลงใกล้ๆงานเนาะ มาตรฐานคือกันทุกอันครับผมงานเขา ไปครับ ต่อไป หลังที่สามครับ ตุ่มเฮา สู่เขาคือหันบอด แตกสวด นั่น แตกสวดอีกแล้วพี่น้อง มันจะเต่าตัวหนึ่ง ปลาไหลตัวหนึ่งครับผม หันกับมันมัน อันนี้บังลั่นครับ เป็นไง สู่เขาบ่บัง โอ้ เบาแว่นครับหลังนี้ บ่หมาน โอ้ หกหลังแล้วครับผม เอาเด็กตัวเดี๋ยวไปเทบังลั่นให้เบิ้งครับผม เดี๋ยวผู้ อยากลุ่นบังลั่นเนาะ เอ๊ะมันอยู่ตัวทำไหนครับ เดี๋ยวยับไปก่อนแหลนลงน้ำ ปึ๊บ โอ้ ห้องแอบๆเลยพี่น้อง สุดเลยติ เอา เห็นปะ เห็นอยู่เนาะ โอ้บอกบ่ล้มเลยพี่น้อง แม่ม เบิ่งเอาครับผม ไม่อึ๊บ โอ้ ห่วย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  เข้ามาขึ้น นี่เขาว่าพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พุทธ โอ้ ไงครับผม หกเจ็ดขีด แปดขีดพอละ เดี๋ยวจับใส่ตุ่มมาครับ ใส่เรียบร้อยครับผม เบิ่งตัวอะไรครับตุ่มเขาใส่รถโอ้ สูสีกับบักมือวานเลยครับนี่ อยู่ว่าไงอยู่ โอ้ มานครับผมสามหลัง ไปครับลุ้นกันต่อไปครับผมสนใจตุ่มก็ติดต่อกันได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสองแปดหกเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สี่ครับผม ไอดีไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ ไปเอา แอดไลน์เขามาได้ครับผม ไปน้องคุณต่อไปครับผม เอาหอดแล้วครับ มีหลังหนึ่ง ฝาก ปากทอสองหลังครับ อันนี้เป็นตุ่มครับผม จะไหลอะไรปลาไหลห่วย เอียงล่างงางเด้อปลาไหลใหญ่ดัน ตึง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 นักยังโอ้ มีเต่าหน่อยตัวเดียว เอา ถิ่มเลยครับเมียเขาเศร้าใส่ละ เบื้องหลังนี้ครับ งูขึ้นมาเฝ้าตุ่มเขาวะ ถือกินบอกหอยดิ ฟับ หมานเด้อพอเด้อ มิดจีรี ฮอดกับบ่ถึก โอ้ ใส่บอกหอยบอกหลาย เดี๋ยวบังลั่นครับผมหมานบ่บัง จึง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  มิดซีรีโอ้ยหมานเต้าหัวมวนตัวนี้ ไปต่อไปครับ นี่หลังหนึ่งครับผม จะฟ้าวหลายเด้อเห็นว่าก็ได้ ปลา ห้อยหนู โอ้ห้อยเก่าครับ นี่ ว่าแล้วตัว ใหญ่อีกแล้วครับผมใหญ่เติบ ประมาณสี่ขีดครับเพิ่นนี่ ถิ่มเลยเหยื่อเฮา โอ้ตัวนี้ก็เป็น บ่เหลืองครับตัวนี้บ่ค่อยเหลือง เอาหมานมาแล้วครับผม ไป ต่อไปครับผม อยู่นี่โอ้บ่แม่นโอ้ย พี่ไปเลย เลือกสิเสื้อบังเลยครับบัดนี้ สู้เขาบ่ เป็นสั่นโอ้งาดันครับงาดัน ขีดตัวเจ้าของอีกแล้ว แม่นหนูดึงติ หนูดึงคือคนยามบ่ โอ้เอาเอาไปกินกันครับซะ ขีดตัวเจ้าของครับ ไปครับผม ตะเวนขึ้นแล้วครับ โอ้หลังมันไหม งาดันย่างดีใส่ดันย่างดี เอาบรรยากาศจังน้อยครับผม อีสานบ้านเฮา นี่มื้อเช้าครับบ่ค่อยหนาวดอก ไก่นาเลยครับเป็นไก่ป่า ไปครับผมเหลืออีกประมาณ สองสี่หกเจ็ด ครึ่งทางแล้วครับผมยามมาแล้วไปครับลุ้นกันต่อไป อันนี้ก็ ปากท่อสองขางครับไม่เป็นปากท่อหรอกอยู่มุมคว้างแหละเอาเท่านี้ก่อน เอาวิธีเลือกไม้ครับผม ปลาไหลส่วนมากมันอยู่ตามมุมเหรอครับนี่เนาะจังแบบนี้เนาะ มองหันใส่บ่ได้ครับ มันสั่นแฮง เลยมาใส่หนีครับปลาหงหกเลยพี่น้องเด็ดเลยแหละปลาไหล มันมักอยู่น้ำปลาหงหกตัว ง่ายๆครับบ่มีหยังหลาย ขี้โม่อยู่บ่เนาะ ตึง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  เออ แต่ยังอยู่เตา ขี้โม่ย่างดี เอาหมองมันบ่มีก็บ่มีหรอกครับ ทางนี้ สิว่าจังใด จักตัวในเปียง อะไรเหลือ มิดซีรี โอ้ย บ่มันครับผม ต่อไปครับ ไปหลังนี้ครับผม เหลือตุ่มด้วยอีกสี่หลังครับ ขอนๆเลย ยักตัวในเปียง ยังหลังอ่างเถอะ โอ้โอ้ โอ้มาแล้วครับผมนี่ อยู่ในห้วยก็เขาทาอยู่เฮ็ดว่ากระได เสียแล้วพื้นที่มันกว้างครับ จวด นั่นนั่นนั่นบ่ขายบ่ขาย จวดจวด งามอยู่
ได้สามตัว
นั่นกำลังต้มแซ่บ กึบ ไป เฮ้ยยังก็ว่า
อืมมันเดียวนี่
คือแกเสาไว้เนี่ย
ฮะ
คือเสาไว้พี่
ใหญ่คนป้าย
เดี๋ยว โอ้เป็นตะแก่นเดี๋ยว ไปต่อไปครับผมเฮา ปวดละ สามหลังครับ ไปครับผม สามหลังสุดท้าย จะมานหม้อ เงาก็บ่ค่อยดันเด้อเออ หอยฟ่วงลองคือวัน ตึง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  โอ้ มิดซีรี เอา ไปบ่หมานกับหลังนี่ ไปครับผม พื้นที่มันกว้างครับนี่ บ่คือมันสาเนาะ ใส่ถึงหมองก็ได้แล้ว สองหลังสุดท้ายจักตัวเนี่ยนะ ตึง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  มิดซีเรีย ปันบอกหอยไข่ โอ้ย เอาหลังสุดท้ายอยู่ในสาครับ เฮ้ยเป็นน้ำพุมันคุ้มสื่ออะไรเนี่ยไม่ประมาณเลยเนี่ย
โอ้ยโยคืออะไร
เอา อันนี้สะหน่อยครับผม สะหน่อยคอนๆกันชันนี่แหละ ก็เจ้าใส่จนว่าล่าแล้วล่ะ ห้อยคนใส่ต้องใส่เบ็ด มูนี่ปุ้ยเอารถ
ไอ้มุมนั้น
ตึงตึงแตน
มีหูอยู่
เอา มีรุ่นแล้วครับผม คันนี้ดันเนี่ยคันบ่ตัวอย่างวางอีกเอา แตนแตนบ่มีหลีนั่น โอ้ตัวอย่างวางอีกแล้ว บ่ถือครับโอ้ย ตุ่มแม่ก็ตัวแต่เจ้าของแต่ว่า เอา
มุมนั้นมีหูอยู่
เดี๋ยวถิ่มก่อน เจ้าใส่แล้วบอกไหม ไปสรุปยอดจุรถเขาครับผม หลายเตือนไปดอกว่าตัวใหญ่อยู่ ไปครับผมสรุปยอดเขา สรุปแล้วเขาหาหลังครับผม โอ้เขาซีฟ้าวหลายบทเขาโอ้หมายมันกว้างครับ หาตัว เอา นี่บักใหญ่ครับผมเขาบังรัดเนาะเนาะปืด บบ โอ้ยน้ำนี่นี่แต่ตัวใหญ่ครับ เห็นอยู่เนาะ ปึ๊บจังหน่อย ตัวใหญ่มาแล้วมาถามสื่อบ่หมันแล้ว หัวม้วนไทยม้วน อ๋อ สิลงกับบ่ลงเด้ ปึ๊บโอ้ นี่บัก ยักษ์ใหญ่อีกแล้ว เหยื่อเฮาสูตรนี้ ให้บ่เสือไปลองเบิ่งครับผม อีกทางเลือกครับ ส่วนมากได้แต่ปลาไหลใหญ่เลยพี่น้อง เออ ไปสั่น เออเกียกขี้ดินเอียดเพิ่งกันนะนี่มือนมาแล้วใส่ปะไอ้ เอาปะเขา <laughs> เออถ้าขี้ดินใส่กันนะ เออ เดี๋ยวล้างมือแป๊บหนึ่งครับผม โอ้เป็นไงครับผม เยอะเด็ดเท่าเดี๋ยว โอ้ บักเยอะยักเลยครับผมหาตัว แผลสองโลเลยพี่น้อง โอ้ ไปบ้านประกาศครับผมคนในบ้านติดโควิดแล้วโอ้นักเรียนครับผมมหก ติดสิบกว่าคนเลยวะ เอา ไปผมเฮาอยู่แต่น้ำทงน้ำทา บ่ติดน้ำเขาหรอกพี่น้อง ไปติดก็ติดไปรถผู้ใดมันติด เอาไปครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับผมช่องอีสานเขียวเนาะโอ้เหลี่ยมตา ก็ ใส่น้ำห่วยพื้นที่มันกว้างครับผมก็ถือว่ามันด้วย เนี่ยสูตรนี้ไปใส่ก็บ่อดครับผม เด็ด ไปครับเจอกันคลิปไม่คลิปหน้า ก็อีกโดนเตือไปแล้วพี่น้อง บ่ค่อยมีหม่องไปแล้ว เดี๋ยวให้น้ำมันขอนกัน น้ำมันไหลอยู่ครับ อีกเดือนนึง ไปผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ